ต่างๆการแสดงของอำเภอต่างๆ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศ ประเพณีปีใหม่เมือง หรืองานมหาสงกรานต์อำเภอเชียงแสน จังหวัด chiangrai มาฝากทุกๆท่านครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดิน เชียงแสนเนาะ เป็นวันแรกของ งานสงกรานต์ เป็นวันแรกของงานสงกรานต์ที่ อำเภอเชียงแสน เป็นงานสงกรานต์ที่ พร้อมกับงานกาชาดเลยนะ วันนี้มีตอนเย็นมีแห่พระไปส่งน้ำพระที่วัดนะครับ แต่พรุ่งนี้จะมีการแข่งเรือยาว เดี๋ยวเรามาเก็บภาพบรรยากาศพรุ่งนี้กันวันนี้ จะเป็นบรรยากาศการเล่นน้ำของ คนชาวบ้านทั่วไปของเด็กวัยรุ่น ที่ถนนคนเดินถนนเลียบคลองเอ่อเลียบเลียบน้ำโขงนะครับ ถนนเลียบน้ำโขง นี่เป็นการแสดงที่เวทีประกวดนางงามเนาะ ประกวดนางงาม นางสงกรานต์ เมืองเชียงแสน และแล้วก็กาชาด กาชาดอำเภอเชียงแสน การแสดงของของชนเผ่าต่างๆ การแสดงของอำเภอต่างๆแล้วก็ประกวดนางงามนางสงกรานต์ เทพีสงกรานต์เทพีสงกรานต์ ตรงนี้เป็นริมฝั่ง ริมฝั่งของเอ่อ สุดชายแดน อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ โน่นไกลๆลิบๆโน่น อาณาจักรคิงโรมัน วันนี้ผมก็ไปพักแถวนั้นนะฝั่งตรงข้ามนะ ที่ผมพักก็อยู่ฝั่งตรงข้ามคิงโรมันวันนี้ชื่อว่าเดอะลอฟ เชียงแสน อยู่ใกล้ๆกับหาดเชียงแสน เป็นหาดทรายที่ลงไปเล่นน้ำได้เหมือนทะเลนะเวลาหน้าแล้ง ฝั่งนู้นจะเป็นแขวงต้นพึ่งนะ แขวงต้นพึ่ง เมือง ของสปป.ลาว พรุ่งนี้จะมีแข่งเรือ แข่งเรือตรงหน้าเนี่ยครับก็หน้าประรำพิธีตรงนี้ครับ ก็ วันนี้หาที่พักผ่อนกินข้าวกินข้าว เพราะตอนนี้มีตรงหน้าประรำพิธีมีประกวด นางสาวสงกรานต์นางสงกรานต์เนาะนางสงกรานต์ ประกวดประกวดนางงาม ตรงโน้น ครับ วันนี้ขออนุญาตไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกัน แล้ววันนี้เป็นวันที่สองของ สงกรานต์เมืองเชียงแสนนะ
ครับผมใช่ครับ
กลางวันก็จะเป็นการแข่งเรือ แข่งเรือยาวระหว่าง ทีมจากไทยจากลาวจากพม่าก็จะส่งเข้ามาแข่งขันกัน
ไปแพ้สจสุรินทร์
จาก
ครับ
นี้เดี๋ยวเราจะการจะไปดู ที่เรือ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นเรือคู่ที่ห้าของวันนี้นะครับ
ที่ที่แข่งขันเรือ เรือพาย
ระหว่างที่อยู่ด้านนอกเสื้อสีดำนั่นเป็นทีมจาก
ในแม่น้ำโขง
ฝั่งประเทศไทยเราก็คืออำเภอเชียงแสนนะครับแม่กกนาวา ในขณะที่ที่อยู่ติดกับลำฝั่งนี่แหละฮะนั่นคือนาวินนาวามาจากเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเราไปดู แข่งเรือแป๊บหนึ่งบรรยากาศ
ทีมจากสปป.ลาว บ้านพี่เมืองน้องทุกๆปีก็จะส่งเรือมาช่วย
นี่เป็นประรำพิธีเป็นพิธีเป็นพิธีกลางส่วนกลางของการแข่งเรือ
มาสร้างความสนุกสนานเฮฮากันตรงนี้เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีปีใหม่เมืองของเรานะครับ เรือยังไม่นิ่งครับท่านผู้ชมครับอ่ะให้ท่านผู้ชมจำว่า
วันนี้เป็นวันที่สอง ก็ คึกคักกว่าเดิมเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์นะทางทางพิธีกรรมเป็นการพิธีแห่ แห่พระ แล้วไปส่งน้ำพระที่วัดนะครับ เป็นแห่วัดเอ่อ วันนี้คนเยอะขึ้นกลางวันคนเยอะขึ้น เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศ
แม่กกนาวาเชียงแสนที่ไปชนะมาเนี่ยแน่มันไม่แน่
ครับ
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันรับก็เรียกว่าเหมือนอย่างกับ
เกมกีฬา
เรา ปิ้งปลามันปิ้งไม่สุก
พลิกกันไปพลิกกันมาครับ
ครับพลิกกันไปพลิกกันมาเพราะฉะนั้นความ
ต้องฟิตต้องอึดต้องทนต้องดูว่านึกดูใครใครจะทนด้านนอกเริ่มแล้วแม่กองแล้วว่าเริ่มเกาะครับเริ่มก่อนในขณะที่เราเริ่มมาแล้วอนาวินเริ่มมาแล้วอนาวินอนาวินต้อง
อาจจะอยู่ไกลหน่อยนะครับแต่ว่า มันน่าจะมองเห็นอยู่ มานู่นแล้วครับ เป็นเรือระหว่างไทยและลาว
แล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับสปปลาวสปปลาวเตียดเตียดไหมไล่ทันไหมทันไหมได้เราก็หนีหนีเชียงของหนีหนีจะ
แล้วแข่งกัน มีหลายประเภทครับ
มาแล้วพะเยาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้ามีอะไรต้องงัดออกมามีอะไรต้องงัดแล้วรอบนี้รอบสุดท้ายพะเยาต้องอึดพะเยามาแล้วครับท่านผู้ชมไปจับตาดูให้ดีครับจากนี้ไปพะเยาจะพุ่งได้ไหมจะตามติดได้ไหม
ทัน แรงต้องเฮือกสุดท้ายครับภาษามวยบอกว่าเหลือแต่หมัดทำได้ยืด เส้นชัยออกไปประมาณสักห้าสิบเมตรไม่แน่
ขณะนี้แข่งเรือก็ ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับแต่พอดีน้ำทวนน้ำโขงเข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับจากเหนือล่องใต้ไปแล้ว เข้าเส้นชัยก็ต้องใช้ อาจจะย้อนกลับไปก็ต้องใช้เรือลากเอาดันเอา
เสียงปรบมือให้กับกองทัพนักกีฬา
อันนี้นักกีฬาจากทีมชาติไทยเอ่อเป็นทีมทีมจากประเทศไทยนะครับ
เชียงแสนด้วยครับ
ก็ใช้เรือลากเอา เพื่อกลับไปย้อนย้อนย้อนทวนน้ำกลับขึ้นไปที่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ
ประเพณีมา
ตรงนี้ก็จะเป็นพิธีแห่ไม้ค้ำ
เครื่องสี
แห่ไม้ค้ำสลีวัดศรีมหาโพธิ์อำเภอเชียงแสน
ซึ่งนับว่าเป็นประเพณีที่
ก็จะเป็นไม้ค้ำที่เอามาค้ำต้นไม้ใหญ่
สำคัญ
ค้ำต้นโพ
เป็นประเพณีที่
เพื่อที่จะเป็น
มีที่ได้มีที่
การค้ำจุนการ
ขึ้น
สืบสานประเพณี
ในช่วงสงกรานต์
ค้ำพระพระพุทธศาสนาต่อไป
ประเพณีปีใหม่เมืองในเทศบาล
แล้วก็แห่มาแล้ววันนี้ผมมาออกมาไม่ทัน
ในสุขาภิบาลของ
แต่ละอำเภอก็จะเป็นรถแห่มาแต่ละอำเภอนะครับ เป็นแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล
ญาติโยม
ก็จะแห่มา
รอบๆนี่
นี่
อาจได้นำ
ไม้ค้ำไม้ค้ำเขาเรียกไม้ค้ำสลี
สี่
สลี
กั้มต้นโพ
ที่แปลว่าต้นโพ
แห่กันมาเป็นสักเป็นสาย
เป็นการเสริมดวงเป็นการหนุนดวงเป็นการค้ำดวงไว้ ตามความเชื่อของคนล้านนา วัดศรีมหาโพธิ์ของเมืองเชียงแสน มีผู้เฒ่าผู้แก่
สิ่งอันเป็นมงคล
มีหมอธรรมมีพระ
ไป ไปทำไปปฏิบัติไป
มา
ร่วมงานอันเป็นสิริมงคลอย่างนี้ ก็จะเกิดขึ้นมีกับเรา ในฐานะที่เป็น ผู้ที่นับถือทางพระพุทธศาสนา อันนี้เขาเชื่อว่าเราอำเภอของเรา มีสิริเป็นสิริ กับ สำนักงาน กับ หน่วยงาน กับผู้ทำงาน กับเจ้าหน้าที่อุปกัปปติ
ก็หลังจากที่แห่ไม้ค้ำมาเสร็จมา
ตัง ปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะจะมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละสยถามณิโชติละโสยถาอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยัสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏ
ค้ำกิ่งก้านของต้นโพศรีมหาโพธิ์ไว้เนาะ ต้นศรีมหาโพธิ์ก็เปรียบเทียบกับต้นที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ เอ่อ ก็จะทำพิธี สวด และหลวงพ่อก็มาให้พร ตามประเพณีล้านนา
ตะโกโหนตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวนะโส